สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เราอยู่ที่ตาคล
จุดหมายของคุณอยู่ทางีซ้าย
นครสวรรค์ครับ มาทอดกฐิน จอดตรงไหนล่ะ โดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ถึงวัดแล้วครับ ชื่อว่าวัดหัวถนน ตาคลีนะ ไม่ใช่หัวถนน วัดหัวเขา ชื่อว่าวัดหัวเขาตาคลี พระคงจะฉันเพลพอดีฮะ เดี๋ยวเราจะถวายกฐินกัน หลังจากพระฉันเพล นี่สิบเอ็ดนาฬิกามาถึงวัดพอดีครับ วัน ก็มีโรงโรงทานเหรอ มีโรงทาน มีรับแจกของเข้าแถวกัน หาที่จอดก่อนนะครับ ระหว่างรอทีมงานที่นัดหมายกันกรุงเทพยังมาไม่ถึงนะฮะ มาคนละทาง ผมมาทางชัยนาท อีกทีมหนึ่งมา ทางถนน อะไรนะพหลโยธิน นี่เขาแจก แจกทานเนาะ แจกเขาเป็นข้าวสารนะ เป็นข้าวสารเป็นถุงถุง ถุงไม่ใหญ่ คนมารับ ของแจกเยอะเลยครับ แล้วก็ มีของมาขาย นะครับก็เป็นรถขาย อันนี้ฮะ ผมอยากเดินมาดูเนี่ย น้ำจรวด เขาเรียกว่าโบราณเนาะ น้ำโบราณ น้ำจรวด ไม่ ไม่มีแล้ว <laughs> มาดู มาดูน้ำจรวด <laughs> ใช่ไหมฮะ เขาเขาเรียกเขาเรียกอะไรน้ำจรวด
น้ำ ครับน้ำจรวดน้ำซาสีโบราณน้ำจรวด
น้ำจรวด อ่า จรวดโบราณอันนี้มันเป็นตัวที่ทำโซดาออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ่า
อ่า แล้วไงใส่ถุงหรือใส่แก้วยังไงฮะเนี่ย
ใส่แก้วครับ
แล้วมีอะไรบ้างอ่ามี มีน้ำแดงมี
ครับ
บ๊วย มีซาสี
ครับแก้วใหญ่ยี่สิบครับ
ถ้า ถ้าโบ ถ้าดั้งเดิมก็ต้องซาสีดิ
ใช่ครับ
อ่าอ่างั้นขอซาสี
แก้วใหญ่นะครับ
ขอซาสี อ่า มีแก้วแก้วขนาดไหนบ้างอะฮะ
ยี่สิบครับยี่สิบก็สิบบาท
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบครับ
อ๋อไม่เอา เดี๋ยวมันวางในรถไม่ได้ไง
เออนี่สิบบาท
เออ เอา เอาแค่นั้นเพราะว่า
ซาสี่เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่า
น้ำโบราณเลยนะ
อ่า น้ำโบราณเลยดั้งเดิมมันต้องเป็นซาสีอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็ใส่ ใส่น้ำเชื่อมซาสีลงไป
ใช่ครับแล้วก็นี่สี่โซดา
อืม
จรวดมันไม่ดังเดี๋ยวนี้
อ่า อ๋อเมื่อก่อนมันมีเสียงอะฮะ
เมื่อ เมื่อก่อนมันมีเสียงวีดเนี่ย
มีเสียงวีด
ฮะทำมัน
แต่ว่าแต่ว่าอ๋อทำก็
ตอนนี้ มันนกขู่เขา
เออมันจะดังมากนะ
อ่ามันนกขู่เขา
<laughs> เด็กๆชอบ สิบบาทนะลองชิมดู
อ่า เราก็ไปเผื่อมีใครก็เหมาเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
ทานกฐินเผื่อใครเหมาสี่ร้อยห้าร้อยแล้วก็รับ
จรวดมันก็นี่ไง
ขายลูกขายน้ำ
นี่ไง นี่ไง มันทำให้มีน้ำอย่างนี้ไง จรวด
ขอบคุณนะครับ
แล้วเมื่อกี้ก็ก็เราก็กดกด
จ้ากดตัวนี้ปั๊มมันมีทั้งลมทั้งน้ำอยู่นี่
เอ่อ
มันลมช่วย
ทำไมหนูอยากกินเหรอ เอาไหม
เพราะว่า
เอาไหม
เดี๋ยวตาก็ซื้อให้
อ่านี่ไงอ่ะให้ ขอบคุณครับ ครับ อ่า งั้นผมเอา เอา อ่า มาอีกแก้วหนึ่ง <laughs> เขาก็บอกเขาก็ซื่อนะบอกไม่มีตังค์
เขาขายลูกเขาขาย
<laughs> เขานึกว่าเด็กๆก็เลยเดินมาเห็นแจกกัน
นะ
อ่า
เหมาไหมล่ะเหมาดิเหมาให้เขาแจก
<laughs> นี่ครับ <laughs>
เรามาสายมีคนเหมาแล้วเขาจะเลิกแล้วเนาะ
นี่นี่นี่สิบบาท เดี๋ยวเขาเพลนก่อนนะฮะนี่ผมรอมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
รอพักพวกเดี๋ยวขึ้นไปศาลาด้วยกันอ่าเดี๋ยวมาชิมฮะ
สิบบาทยี่สิบบาทเอาน้ำอะไรลูก
อ่ะมาเดินดูต่อ อันอันนี้ อันนี้ขนมโตเกียว ยังไม่ดูนะใส่แมสอยู่ อ๋อขนมโตเกียว อ๋อกินฟรี จะทำทันไหมเนี่ย <laughs> อ๋อเขาเหมามาใช่ไหมฮะ
เหมาตัวเองค่ะ
อ๋อเหมาตัวเอง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่นี้ก็ทำอย่างโบราณเหมือนกันเนาะ
ค่ะโบราณค่ะ
อ๋อมีจิตศรัทธาเนาะมาร่วมบุญ
ค่ะ ค่ะ
เหมาตัวเอง
เหมาตัวเองค่ะ มาทุกปีค่ะ
มีแจก อ่าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรกมาจากกรุงเทพ
ค่ะทานไหมคะทานไหม
เดี๋ยวแจกแจกเขาก่อนฮะคนเยอะเดี๋ยวผมยังรอพักพวก
แจกเขาก่อนเนาะ
จากกรุงเทพยังมาไม่ถึง
ก็เดี๋ยวก็จะหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะใกล้จะหมดแล้วอีกหน่อย
เขาจะหมดแล้วเหรอ <laughs>
เอามากระแป๋งนึงค่ะ
อ่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปขายต่อใช่ไหมฮะ
อ๋อพอแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ
อ๋อเหนื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยแล้วพอแล้ว ได้บุญเต็มที่แล้วพอแล้ว
ได้บุญเต็มที่แล้วอนุโมทนาด้วยครับ
ค่ะอ่ะอ่ะให้พี่อ่ะ
อ่า เอาเอาเดี๋ยวผมไปแซงคิวเขาสิแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอนะหนู
ขอบคุณครับ
เขาถ่ายวิดีโอจะได้ดัง
นี่ <laughs>
<laughs> ป้าหนาจะได้ดัง
นี่ฮะ ป้าวาสนาขนมโตเกียวเครป
ที่รอ
เออเหมาตัวเองมากินฟรี อ่าไหนๆก็ปกติขายอยู่ตรงไหนอะฮะ
หน้าลอนดอนจ้าลอนดอนหัวเขาเนี่ยจ้า
อ่าก็ใครใครมาจะอุดหนุนป้าชื่อร้านป้า
จ้า จ้า ป้าป้าวัฒนาค่ะ
ป้าวาสนา
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากมากค่ะ
ก็จอดอยู่ตรงนั้นประจำเลยเนาะ
ค่ะ
อ่า
ห้าโม เย็นถึงสามทุ่ม
ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
วันนี้จิตศรัทธามาร่วมบุญร่วมกุศลขอบคุณครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ
โมทนา
<laughs> อ่ะเดินดูต่อไป เดินดูต่อไป เดินดูต่อไป กลายเป็นไปแซงคิวชาวบ้านนะนะ <laughs> เอออันนี้ก็เป็น โรงทานเนาะอาหาร อันนี้เป็นโรงทานใช่ไหมครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อรัดหน้ารัดหน้า ไม่เห็นเส้นไง <laughs> อ๋อหมดแล้วก็แจก คนเยอะเนาะ คนมารับบุญรับกุศล เอามาดู ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เป็นเป็นน้ำฮะ ฝั่งนี้เป็นน้ำ ฝั่งนี้เป็นน้ำ อ๋อนี่เขาแจกอะไรล่ะเนี่ย อันนี้อะไรอะฮะแจกอะไรอะครับ เขาเป็นอะไรอ๋อหมูกระทะ อ๋อหมูกระทะก็แจกแบบแจกแบบนี้เลยใส่ถ้วยแจกไป เออ หมูกระทะใส่ถ้วยไปเนาะ <laughs> หมูกระทะ หาผักเอาเอง เออนี่ครับ ไป เออเรามาเรามาก็ อุ้ยอุ้ย <laughs> เจ้านู้นเจ้าอะไรล่ะเขาแจกกันจะหมดอยู่แล้ว เจ้านี้ก็หมดแล้ว หมดแล้วครับ อืม เมื่อกี้แถวเขาหันหัวมาทางนี้ เดินตามมา เออเมื่อเมื่อกี้แถวก็จะอยู่หัวตรงนี้ฮะ พอทางแถบนู้นหมดก็ตามแถวเข้ามา ก็จะถ้าเดินมาหัวแถวก็จะ ก็จะเจอ จุดที่เขากำลังแจกทานอยู่ อ๋อ นี่เขาก็เป็น บุญกุศล นี่เขามีข้าวสาร มีน้ำปลา มีปลากระป๋องมาแจกครับ นะหมายถึงว่าท่านใดมีจิตศรัทธาก็มาแจกได้ครับ <laughs> หมดแล้ว <laughs> เออมาทำบุญเนี่ยฮะที่เขาเรียกว่าทำบุญทำทาน นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าทำบุญทำทาน มาทำบุญแล้วก็มาทำทานด้วย เดี๋ยวรู้อย่างนี้ ไม่มีใครบอกนะ เดี๋ยววันหลังจะทำมั่ง เออ แถวแถวก็หดแล้วฮะ แถวแตกแถวแตกเพราะว่าของแจกหมด เดี๋ยวถ้ามี รถคันไหนที่เขา มาแจกทานอีกแถวก็คงมารวมตัวกัน เดินเดินไปดูเขาแจกทานมาด้วย <laughs> อ่ะรับของหน่อย เป็นอาหารที่เขาแจกแจกทานกัน ไปครับ ทีมงาน มาถึงวัดแล้ว ทำยังไง ไป ครับครับ
เดี๋ยวนั่งนี่ก็ได้
ก็ลง
นะ
ก็มาร่วมบุญร่วมกุศล อ๋อ โดระวังถอยไปชนกับข้าว โด อันนี้มาทำบุญทอดอะไร
ทอดกฐิน
ทอดกฐินเนาะ เขียน <laughs> เขียนเองเลย ปากกาเราไหมคุณ
ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเขียนเอาขอชื่อจะได้บอกว่างดงามมาได้นะ แต่เดี๋ยวค่อยถวายด้วยเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวค่อยถวายอ่าอ่าเอาผ้ามาก่อน อ่าเดี๋ยวเราถวายผ้าไตรด้วยนะเดี๋ยวรอรอช่วงเวลา อาโดถอดแมส แม่ไม่ได้ใส่แมส
ขึ้นนะ ไปกินกาแฟ
ครับ
จะไปกินกาแฟ
ไป ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ให้ให้คุณแม่ไปถวายอยู่ตรงนู้นครับเพื่อนๆ ตักไปถวายผ้ากฐิน
เพื่อบุญรักษาเพื่อเทวดาคุ้มครองครับ ท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
คนเยอะเดี๋ยวโดโดจะไป เกะกะเขาครับให้นั่งพนมมือโดพนมมือไว้พนมมือสาธุ
สาธุ
สาธุไว้ครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณคัตยาพรพนาวัน พร้อมด้วย ท่านทานา
อะไรใครมีเอง
ธิบดี ผู้มีกุศลศรัทธาทั้งหลาย
วีราชัยบุญ
ได้น้อมนำถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษา
ลุงแดงวีราชัย
ครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล้วแลผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บุพกิจบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงควรแก่การที่จะกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระสมิทโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีมงานมาจากกรุงเทพที่ถวายผ้าพระกฐินอะไรกันก็เรียบร้อย
อ่าไม่ต้องแตะแถวแยกกันเจ้าค่ะได้ทุกคนเยอะเยอะเจ้าค่ะของชำร่วยเยอะ
ครูตั๊กอนุโมทนาบุญกับเอฟซีหน่อย
ค่ะก็เอาบุญกฐินฝาก
อ่าเดี๋ยวยอดนะยอดทั้งหมดนั้นเดี๋ยว
เอฟซีทุกท่านนะคะครูตั๊กก็มาทอดกฐินที่วัด
จะแจ้ง ที่ทราบในวันพรุ่งนี้เนาะตอนนี้กำลังเช็คกันอยู่
วัด ที่นครสวรรค์นะคะ อำเภอตาคลีนะคะ
เนาะผ้าป่า
ก็ได้อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆและ
กฐินเท่าไหร
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอาบุญกฐินมาฝาก
เนาะกฐินสามัคคีได้เท่าไหร
ท่านด้วยค่ะขออนุโมทนาบุญแล้วก็
เนาะทั้งหมดและยอดได้ยอดเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ขอให้ ผลบุญที่ ได้ทำไปก็
เนาะผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน
ส่งผลให้เพื่อนๆและ เอฟซี
เนาะปีหน้าขอใหม่
ของช่องพาเที่ยวมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานปกปักรักษา
ขอเชิญทุกท่านนะจ๊ะ โชคดีมีชัยกันทุกท่านจ้าฟังเสียงเพลงจากแมวเวลาไป
แล้วก็มี เงินไหลกองทองไหลมาเฮงรวยๆกันทุกคนนะคะ
พลางๆเลยนะจ้า
สาธุค่ะ
โอ้สาธุ
อยู่ไปไหนโรงพยาบาลไม่ที่ไหนเนี่ย ลำปางที่ไหน เจรายกันมีคนไข้ไหมวันนี้
เราเสร็จภารกิจ ทำบุญ ทอดกฐิน
การไฟการไฟฟ้าส่วน
ที่วัดหัวเขาตาคลีฮะเนี่ยวัดเขาอยู่หัวเขาตรงนี้ฮะ แล้วพอมองขึ้นไปก็เหมือนกับมีสถานีเรดาร์เพราะว่าตาคลีนี่เป็น อะไรล่ะกองบินเนาะเป็นกองบิน กองบินที่ตาคลี
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตอนนี้เลยขับเข้ามาในย่านเมืองเก่าฮะ ของตาคลีมีศาล ไหนๆมาแล้วเราไม่เคยมาที่ตาคลีนะ แล้วก็เปิด คลิปให้เพื่อนๆได้เห็นบ้านเห็นเมืองของตาคลี อันนี้ศาลอะไรอ่ะ มีรูปกำแพงเมืองจีนด้วยอ่ะ
ทีม
เจ้าแม่ทับทิมศาลใหญ่โตมากเลย สาธุ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ประชาอุทิศและเลี้ยวขวาเข้าสู่ตาคลีพัฒนา หน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
เนี่ยฮะที่ว่าเป็นย่านเก่า ก็เลยเปิดกล้องถ่ายภาพบรรยากาศเนี่ยมีเป็นบ้านไม้ เหมือนเป็น ตลาดเก่า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองตาคลีอะฮะเพื่อนๆครับ เป็นวงเวียน ตรงนี้น่าจะเป็นถนนคนเดินเนาะ เนี่ยฮะ ชื่อว่าถนนตีคลีฮะ มี เป็น อนุสาวรีย์เทวดาถือไม้ ตีคลี แล้วก็ ที่มองตรงนี้น่าจะเป็นสถานีรถไฟฮะ
รถไฟ
สถานีรถไฟบ้านตราบ้านตาคลี
ตาแน่
อนุสาวรีย์ อนุสรณ์เป็นวงเวียนเทวดาตีคลี ถนนคนเดินบ้านตาคลีครับ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ซอยมิตรสัมพันธ์แล้ววิ่งตรงต่อไปยังตาคลีพัฒนา
เรามาที่นี่ครับ กาแฟโกบวย โดยคำแนะนำของครูตั๊กฮะ ครูตั๊กเขาเป็นคน ค้นหาบอกว่าร้านกาแฟบรรยากาศดีนะลองดูสิ เป็นยังไง นี่ครับ กาแฟโกบวยบ้านตาคลี อยู่ใกล้ๆกับสถานีสถานีรถไฟบ้านตาคลีฮะ แล้วก็เนี่ยฮะเขา เขาที่ว่า เราไป ทอด กฐินที่วัดหัวเขา มาดูบรรยากาศของร้าน เปิดแล้วใช่ไหมลองเข้าไปดูครับ ขออนุญาตนะครับ นั่งไหน นั่งข้างนั่งข้างนอกก็ได้ ข้างในก็ได้ใช่ไหมอ่ามา อ่ะ ขอดูเมนูหน่อย นี่ครับ ให้เพื่อนดูเมนูครับ ขนมเค้กก็น่าทานเนาะ มีเค้กช็อกโกแลต มีเค้ก red velvet ไป ถามครูตั๊กว่าทานอะไรฮะ อ่า มีเครื่องคั่วกาแฟด้วย นี่ฮะ คั่วเองเลยใช่ไหมแล้วแล้วกาแฟ กาแฟเป็นเม็ดจาก อ๋อซื้อเม็ดมาคั่ว อ่า น่าจะหอมไม่น่าได้กลิ่นหอมของการคั่วกาแฟ นี่ครับนี่พนักงานต้อนรับมาหาผมแล้วนี่ <laughs> เอาหางมาถูขา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมข้างนอกก็ลมพัดเย็นสบายเนาะ อากาศดีอ่ะ มองเห็น ทางรถไฟฮะไปทางนี้ก็เป็นสถานีรถไฟบ้านตาคลี เดินมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินดู บรรยากาศ รอบๆฮะ รู้สึกว่าเขาใช้ เป็นรางรถไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าดูแล้วมันนึกถึงรถไฟอะนะฮะ ขอบ พื้นปูน แล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์ปูน อืมปูนฉาบเรียบฉาบมัน เนี่ยครับ เป็นเสาเหล็กอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้นึกถึงว่าบรรยากาศว่าเป็นทางรถไฟเนาะมันก็เลยเข้ากับเราได้มองเห็นรางรถไฟสถานีรถไฟ โอ้ลมพัดดูใบไม้ไหว นั่งรับลมข้างนอกก็ดี ข้างในห้องแอร์ ลูกค้าก็เยอะเนาะ ลูกค้านั่งอยู่ข้างในเยอะเลย
รถไฟ
อืมนู่น
อน
อืม
นั่น
อืมอร่อย
บอก
พี่เราจะกินนะโอ้ย
โดยแย่งกินโกโก้
อ่าอ่าพอครับโอเคชิมเหรอชิมของแม่อร่อยไหม
อืม
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ครับ
แต่ร้านเขาลมเย็นอะหรือว่าแบบไม่มีอะไรบังอะเนาะ
ลมเย็นสบายนะ
โล่ง โล่งจากภูเขาจากอะไรลงมา ที่นี่เขาแนะนำบอกว่ามีโซดาสกัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ยังไงนะครับ
เห็นเห็นเห็นเขาแนะนำบอกว่ามีโซดา อะไรที่นี่สกัดเองอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นพวกน้ำไอ้นี่ป่ะครับน้ำผึ้งป่าเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
หรือไม่เขาบอกโซดาสกัดกลิ่นกาแฟ ไม่ไม่
อ๋อเป็นโคบิวเหรอครับ
ใช่ไหมฮะ เป็นแต่แต่ว่าใส่เป็นโซดามาอย่างนี้ใช่ไหม ลอง
ก็มีเป็นเอสโซดา
ฮะ ลอง
ลอง
ลอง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 ดูเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปจ่ายป่ะหรือหรือเดี๋ยวไปจ่ายก็ได้สั่งมาดื่มเลย
จะเข้าไปจ่าย
ฮะได้ครับเดี๋ยวตามเข้าไป เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นร้านกาแฟที่ว่ากาแฟอร่อยเป็นระดับต้นๆเลย ของของที่นี่
อ๋อ
แล้วก็อาจจะรอนานนิดนึงเขาเรียกว่าเขาละเมียดละไมในการชงอ่ะผมเลยสั่งโซดา
โบราณ
อันนี้เขาเป็นโซเป็น
เนี่ยนี่อะไรลาเต้
กาแฟกาแฟชื่อของเขาอ่ะ
อ่า
กาแฟโกบ๊วย
โอ้บ๊วย
เออ เป็นกาแฟโกบ๊วยแล้วเมื่อกี้มีข้อมูลว่าเขามีโซดาสกัดอะไรสักอย่างหรือผมเดินเข้าไป เดินเข้าไป
มีขนมขายไหมไม่มี
จ่ายเงิน เดินไปดูด้วยกันไป เข้มข้น
อร่อยไปเที่ยวกัน
อร่อยเข้มข้นอืม
ไปเที่ยวกันอร่อย
โมโดก็อร่อยเหรอ
อ่าแล้วก็อร่อย
ด้านในอ่ะคนเต็มนะครับเพื่อนๆ คนทยอยกันมา มีหน้าเขาเลยแนะนำว่าถ้ามาตาคลีเนี่ยให้มาทานกาแฟเจ้านี้ฮะ กาแฟโกบ๊วย เข้าไปถามน้องเขาละ รู้สึกว่าโซดาสกัดอะไรนั้นเขาเลิกทำไปแล้วครับ
ไม่ทำหรอก
เขาไม่ได้ทำก็เป็นโซดา
โซดา
โซดาธรรมดาโซดา
ไฟฟ้าศูนย์พิษ การไฟฟ้าศูนย์
โซดาทั่วๆไป ก็เพื่อนๆครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งว่าเรามาตาคลีแล้วก็ไต่ถามมาฮะ มาตาคลีแล้วมีอะไรก็เขาบอกว่าชอบกาแฟก็มาโกบ๊วย รสชาติดี
เป็นกาแฟแบบโบราณนะ
ใจ
กาแฟในตำนานอืม
โกโก้อร่อยมากไม่เคยทานโกโก้ที่ไหนอร่อยเท่านี้
รู้สึกว่าเขา ทีแรกเขานึกว่าเออเขาทำช้าๆแต่ว่าเขาละเมียดละไมในการทำมาฮะ
จ้า
แล้วก็มีเครื่องชงเครื่องอะไร
โซดา
เป็นกาแฟในตำนาน บ้านโดโด้พาเที่ยวก็คง ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่ตาคลีก็ ช่วยคอมเมนต์เพิ่มเติมมาด้วยละกัน เรียกว่าเราเพิ่งมาครั้งแรกนะตาคลีนครสวรรค์ก็ผ่าน
นครสวรรค์
ปื๊ดปาดไปหรือว่าเข้าไปในเมือง
อืม
วันนี้มาแวะตาคลี แล้วก็ได้มารู้จักกาแฟในตำนานครับกาแฟโกบ๊วยอ่ะ
บวย
ไปถือขึ้นรถไป
ติดรถ
ลูกค้าเยอะจริงเมื่อกี้เดินสวนเข้าไปก็ หลายคนนี่ก็รถมาจอดแทนเราเลยฮะเนี่ย มากันเป็นหมู่คณะ เพื่อมากาแฟโกบ๊วย ต้องขอโทษเพื่อนๆที่เป็นชาวตาคลีนะครับผมอาจจะ เหมือนกับไม่รู้อีโหนอีเหน่นะเขาบอกว่ามากินกาแฟก็ลองมากินร้านนี้ แต่ว่าประวัติความเป็นมาก็ไม่รู้แต่เห็นแล้วล่ะครับว่าลูกค้าเยอะจริงๆแล้วก็ กาแฟอร่อยแน่นอนโกโก้ก็อร่อยส่วนพี่โอโด้ไม่ต้องถามฮะชามะนาว หมดเกลี้ยงไปแล้ว
อืม
ไปครับไปต่อ งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
มาบ้านเนี่ย
เดี๋ยวเราจะสัญจรไปต่อในนครสวรรค์หรือจะไปตรงไหน
หรือไปไม้ไผ่ลูกดอก
ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ
วันนี้นะ
วีโดครับ
เอาวางวะ
ฝากอะไร ครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยด้วยด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากนะคะ
ร้องเพลงร้องเพลงให้ เอฟซีฟังหน่อย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิร้องเพลงให้ฟัง
อืม ร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลงร้องเพลงให้ฟัง
อยากร้องเพลงอะไรร้องเลย
ฟังเพลง ฟังเพลงบุญ
อะไรบุญพลา
บุญพระของไม่ลงพรเนอะเนื่องตองต้าป่ะก็นะ บ่อนาใช่นะ
บ่น่าเชื่อเนาะ ว่าอาย
บ่อนาเสือนอจึงมาสิมาพรกันบ่อวานจักราชน้ำปานวามีอยู่ว่าดูอยู่อยู่ อยู่อยู่ตาย ให้เขาว่าจาได้คือชะตาถือใจพอตกหลุมความหะลืมขึ้นบ่ได้ทุกใจอยู่เดนอ ว่าโอระนอนางเอ้ยเจ้ากับเคยขึ้นน้ำอยู่แม่นบ่ว่าฮะเจ้าจนเกิดพี่กรย้อนวายย้อนวายย้อนบุญพระเดเดนะย้อนบุญพลาเดนะพาหน้ามาปกป้องคือสึกคือกันอยู่นอกเออราที่ดอที่ฟันที่ฟันให้บุญพลาดา หายฮักข้านุงานทุกวันด้วยหายใจอยู่ใกล้ๆกันจนพ่อมือตายได้ตำเนียงกับพ่ออืมเนเน บ่นาเสือนอนอสิฟ้านอนอพ่อรอพ่อจับแม่อธิเดพ่อตอนพระเด้ออายว่า
เขาเตรียมเขาเตรียมลอยกระทงแล้วเนี่ย
นานานา อดเอากับตาตาตาจับบ่ได้ตันนอว่าเรื่องกันเด้อล่ะ
โรงภาพยนตร์รุ่งนภา
มาเด้อเนโนดานมาเด้อ ว่าโอระนอนางเลยเจ้ากับเคยเกิดนำอยู่แม่นบ่แม่นบ่ว่าฮะเจ้าจงเกิดที่กอนนอนวายย้อนวายย้อนบุญพลาเด้นอฮาบ่บ่ดปอง คือสึกคือกันอยู่นอนเนอนอที่รอที่ฟันให้บุญพลา นะ หายฮะข้านการทุกวัน ด้วยหายใจดูอยู่ใกล้ๆกันจนพ่อมือตายได้ตำเนียงกับพ่ออืม ว่าโอระนอนางเลยเจ้ากับเคยเดินน้ำอยู่แมนบอว่าฮะเจ้าจงเกิดที่กอนย้อนว่าย้อนวายย้อนบุญพลาเดนอพาดอมาปกป้อง คือศึกคือกันอยู่นอเธอได้รอที่ฝันให้บุญพลานะ พานัดเอานุการทุกวันด้วยหายใจอยู่ใกล้ๆกันจนพ่อมือตายได้ตำเนียงครับพ่อ
นี่ จบยัง
และตบมือ
แล้วตบมือ บายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย